และคลิปนี้ครับก็จะมาท้าน้องเรียงกันนะครับผม โดยนะครับจะให้เรียงลำดับภาพถ่ายที่ทำไปได้มากที่สุดในโลกเองนะครับ เรียงจากน้อยไปหามากนะครับลำดับ 5 ไปลำดับ 1 นั่นเองนะครับ เรียงผิดอันเดียวไม่ได้รางวัลเลย แต่ถ้าถูกหมด 20 พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ เชิญครับป้าหนุ่ม ดึงภาพออกไปเลยฮะ 5 นี่คือน้อยสุดจะอยู่อันแรกนะฮะ เยอะที่สุดก็จะอยู่ที่ 1 นะฮะ เรียงไปนะครับจากน้อยไปมาก กดเลยนะครับ โอเค ภาพแรกนะครับ เป็นภาพของเรียงกันสวยมาก และภาพนี้ของเราเริ่มที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ดึงไม่ออก หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ ภาพนี้อยู่ที่ 3,300,000 ดอลลาร์นะฮะ คูณ 30 เข้าไปก็ตามมูลค่านะ ภาพต่อไปต้องแพงกว่า 3 ล้าน 3 4 นะฮะ ภาพที่ 2 อยู่ที่เท่าไหร่ ที่เท่าไหร่ อึ๊บ โห โผล่มา 6 ล้าน 5 เลยฮะ ห่างกันเยอะมาก ภาพต่อไปภาพที่ 3 ต้องมากกว่า 6 ล้าน 5 นะฮะ และภาพนี้คือเป็นภาพแม่น้ำครับ โอ้โห ลงมาเหลือ 4 ล้านนะฮะ จบเลยนะครับ มาเดี๋ยวเขาเฉลยภาพที่ 4 นะฮะ เป็นภาพซินดี้ เชอร์แมนนะครับ ครับ เป็นใครอยากรู้จังเลย โอ้โห ลงมาอีกจาก 4 ล้านมาเหลือ 3 ล้าน 8 นะฮะ แต่ภาพสุดท้ายเป็นภาพเจฟฟรีย์ เดสนะฮะ เป็นภาพในสงครามโลกนั่นเอง หรือเปล่าไม่รู้ มา ปึ๊บ 3 ล้าน 6 ลงมาอีกนะฮะ ลงมาอีกนะฮะ สรุปแล้วไม่รอดนะครับพ่อหนุ่ม เชิญค่ะ ออกจากประตูเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะพ่อหนุ่ม